อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มที่สอง หน้า ยี่สิบ นะ อ่ะโจทย์คุณครูเขาบอกว่าเขาให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ข้อที่หนึ่งนะมีอยู่สิบส่วนนะ อ่ะนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบส่วน ระบายสีไปสามส่วน เขียนเศษส่วนได้เป็นเศษสามส่วนสิบนะคะ เศษสามส่วนสิบ หนังสือบางเล่มนะคุณครูเห็นนะคะ เขาไม่ได้ให้เขียนเศษส่วนธรรมดานะ เขาให้เขียนเป็นทศนิยมนะคะ ถ้าสามส่วนสิบเขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสาม นะลูกนะ อ่ะ หนูดูหนังสือของหนูดีๆว่าเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมนะคะ ถ้าทศนิยมก็ให้หนูตอบว่า ศูนย์จุดสาม เนาะ เพราะส่วนสิบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสาม แต่อย่างของคุณครูเขาให้เขียนแค่เศษส่วน ก็จบแค่นี้ตอบสามส่วนสิบนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองลูก เป็นจำนวนคละแน่นอนนะคะ ดูตรงนี้สิ ตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม หนึ่งบวกอีก อ่ะ หนึ่งบวกอีกเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งบวกอีกเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดส่วนสิบก็กลายเป็นหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบอ่า ข้อนี้ตอบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ ถ้าเขียนเป็นทศนิยมนะคะ ส่วนสิบมันหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม ก็เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามลูก ข้อที่สามเป็นตารางร้อยนะคะ แสดงว่าส่วนต้องเป็นร้อยแน่เลย อ่ะ ตัวเศษเป็นเท่าไหร่ เราก็นับไปค่ะ ตรงนี้แท่งหนึ่งก็คือสิบเนาะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะคะ ได้เป็น ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย นะคะ อ่า ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ถ้าส่วนร้อยเนี่ยจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมลูก ก็คือ ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ อ่า ถ้าให้ตอบเป็นทศนิยมก็คือตอบ ศูนย์จุดห้าห้า นะ อ่า เรียบร้อยข้อที่หนึ่งใหญ่ อ่า มาต่อด้วยข้อที่สองใหญ่นะคะ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าจงเติมตัวเลขนะคะ จงเติมตัวเลขลงในสี่เหลี่ยมนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษสามส่วนห้าเท่ากับเศษอะไรไม่รู้ส่วนสิบ แล้วเท่ากับส่วนร้อย เท่ากับส่วนพัน อ่า ฉะนั้นแสดงว่าจริงๆบทนี้มันเป็นเรื่องทศนิยมใช่ไหม แต่เขาทบทวนเรื่องเศษส่วนให้เราเนาะ อันนี้เป็นเศษส่วนที่เท่ากับ สิบ ส่วนเท่ากับสิบ เห็นไหมคะ สามส่วนห้าเท่ากับอะไรส่วนสิบ สามส่วนห้าเท่ากับอะไรส่วนร้อย เขา เขาทบทวนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะ เพราะเรื่องทศนิยมเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้องทำส่วนให้เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพันให้ได้นะคะ ฉะนั้น สามส่วนห้า ทำส่วนให้เป็นสิบ ทำยังไงให้เป็นสิบล่ะ ห้าคูณอะไรลูก คูณสอง จำได้ไหมเศษส่วนที่เท่ากันมีอยู่สองวิธีนะคะ เนี่ยขั้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย มีวิธีทำเศษส่วนที่เท่ากันอยู่สองวิธีคือวิธีการคูณด้วยตัวเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วน และหาหรือว่าหารด้วยตัวเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วน อ่ะ อันนี้เราคูณข้างล่างคูณสอง ข้างบนเราก็จะคูณสองนะคะ เลขต้องเหมือนกันทั้งเศษและส่วนนะ มันถึงจะขั้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับได้นะคะ ห้าคูณสองเป็นสิบ ถูกต้อง ฉะนั้น สามคูณสองก็จะได้อะไร เราก็ใส่ในสี่เหลี่ยมได้แล้ว สามคูณสองได้หกนะคะ อ่ะ ได้หกนะ ต่อไปเราจะโยงมาแบบนี้ก็ได้ลูก สามคูณอะไร เราได้ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม อ่ะ เอาไว้ก่อน ห้าคูณอะไรได้ร้อย ห้าคูณยี่สิบ ใช่ไหม แสดงว่า สามคูณยี่สิบ ก็จะได้เป็น หกสิบ ตอบ หกสิบ แบบนี้ก็ได้ หรือตรงนี้มันก็เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็ดูนะ สิบคูณอะไรได้ร้อย สิบคูณสิบ ถ้า สิบคูณสิบ ได้ร้อย หกก็ต้องคูณสิบด้วยลูก มันถึงจะเท่ากันนะคะ หกคูณสิบ ก็จะได้ หกสิบ เห็นไหม คิดได้หลายวิธีนะคะ อ่า ฉะนั้นเราโยงแบบนี้ง่ายดีเนาะ สิบ ร้อยคูณสิบ ก็ได้พัน แสดงว่า หกสิบ ก็ต้องคูณสิบนะคะ มันถึงจะเท่ากัน หกสิบ คูณสิบ ก็จะได้เป็น หกร้อย นะคะ หกร้อย นะ อ่า หกร้อย นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ห้าสิบ แล้วมาเท่ากับส่วนสิบตรงนี้ มันเท่ากันนะ มันจะต้องหารด้วยเลขอะไรลูก ห้าสิบ หารด้วยอะไรได้สิบ หารด้วยห้านะคะ ถ้าข้างล่างหารห้า ข้างบนหนูก็ต้องหารด้วยห้าด้วย สิบ หารด้วยห้า ได้อะไร ได้สอง ใช่ไหมคะ สองห้าสิบ นะ ต่อไป ตรงนี้ สิบ แล้วมาเท่ากับร้อย สอง จะเท่ากับอะไร สิบ คูณอะไรได้ร้อย สิบ คูณสิบ แสดงว่าสองก็ต้องคูณสิบด้วย สอง คูณสิบ ก็กลายเป็นยี่สิบนะคะ ตรงนี้ได้ยี่สิบนะ อ่ะ โยงคู่ต่อไป หนึ่งร้อยแล้วมาเป็นพัน คูณสิบ ยี่สิบ ก็คูณสิบอีก ยี่สิบ คูณสิบ ก็ได้สองร้อยนะคะ สังเกตเอาง่ายๆเนี่ย สิบ มาเป็นร้อย ก็เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว ใช่ไหม ร้อยมาเป็นพัน ก็เติมศูนย์เข้าไปสองตัว เห็นไหมคะ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ อ่ะ บางคนก็สังเกตแล้วก็เติมแบบนี้นะ ต่อไปข้อที่สาม ยี่สิบ แล้วมาเป็นร้อย ยี่สิบ แล้วมาเท่ากับร้อยก็ต้องคูณอะไรล่ะลูก คูณห้าไหม คูณห้านะคะ สิบแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ ห้าแปดสี่สิบ ห้าหนึ่งห้า หกเจ็ดแปดเก้า เก้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ เก้าสิบ แล้วตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตัวส่วนเขาไม่ได้กำหนดมาให้ ตัวเศษก็ไม่ได้กำหนดมาให้ แสดงว่าตรงนี้มีหลายคำตอบนะคะ อ่ะ อันไหนมีหลายคำตอบคุณครูจะเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินละกันเนี่ย อ่า ครูจะเอา เก้าสิบ มาหารด้วยสอง ก็จะได้ สี่สิบห้า นะคะ ถ้าข้างบนหารสอง ข้างล่างก็หารด้วยสองลูก ร้อยหารสองก็ได้ห้าสิบ นะ อ่ะ ต่อไป สี่สิบห้า กับ ห้าสิบ ครูจะเอาหาร หารอีกแล้วนะคะ สี่สิบห้า หารด้วยเก้า เอาไม่ได้หารด้วยห้าแล้วกันนะคะ อ่า หารก็ต้องหารด้วยเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วนนะ มันถึงจะเท่ากันตรงนี้นะคะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ อ่ะ ได้เศษเก้าส่วนสิบ อ่ะ เท่ากันหมดเลยค่ะ ตรงนี้ครูจะวงไว้นะ เพราะมันมีได้หลายคำตอบ นักเรียนจะตอบแบบอื่นก็ได้นะคะ เนี่ย ตรงนี้อีกเนี่ย อ่ะ อันไหนมีหลายคำตอบคุณครูจะวงไว้ นะนะ อ่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนครูนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เศษสามส่วนสี่เท่ากับอะไรส่วนร้อย อ่ะ สี่คูณอะไรได้ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม แสดงว่าสามคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ละลูก เจ็ดสิบห้าเนาะ อ่ะ เจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไป ร้อยแล้วมาพัน แสดงว่าเจ็ดสิบห้าก็เพิ่มศูนย์เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ เหมือนเราเอาสิบคูณนั่นแหละเนาะ อ่ะ ตัวสุดท้ายเราจะเพิ่มเป็นหมื่นก็ได้ ร้อย พัน หมื่น ถ้าหมื่น ถ้าด้านล่างเป็นหมื่น ด้านบนก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วเติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว ใช่ไหม เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ หรือเราจะเอาเลขน้อยๆก็ได้ เอ่อ เอาอะไรดี เอาไม่ห้าหาร อ่ะ ลองเอาไม่ห้าหาร หารห้า ห้าหนึ่งห้า หกเจ็ด ห้าห้ายี่สิบห้า เติมศูนย์ ห้าสองสิบ สองร้อย แบบนี้ก็ได้นะคะ ร้อยห้าสิบ ส่วนเท่าไหร่เนี่ย สองร้อย นะ ใครขี้เกียจก็นี่เลย เจ็ดร้อยห้าสิบ เติมศูนย์ เพราะ หนึ่งพัน ก็เติมศูนย์นะคะ เหมือนเราคูณสิบเข้าไปเนาะ อ่า มีได้หลายคำตอบ ไอ้ที่วงสีน้ำเงินมีได้หลายคำตอบนะคะ อ่า ข้อที่ห้า ยี่สิบห้า แล้วมาห้า ก็หารด้วยห้า ยี่สิบ ก็ต้องหารด้วยห้าด้วยเช่นกัน มันถึงจะเท่ากับนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ตอบสี่ ต่อไป ห้า แล้วมาสิบ แสดงว่าคูณสอง สี่คูณสอง ก็ได้แปด ตอบแปดนะคะ ต่อไป สิบ แล้วมาร้อย ก็แสดงว่าคูณสิบ แปดคูณสิบ ก็จะได้แปดสิบนะคะ อ่า ตรงนี้บ้าง โยงมา สิบสอง หารด้วยอะไรได้สองอ่ะ หารด้วยหกใช่ไหม ข้างล่างหารหก ข้างบนก็หารหก หกหารด้วยหกก็ได้หนึ่งนะคะ ส่วนตรงเนี้ยตอบอะไรก็ได้ ครูมีหลักการดูแบบง่ายๆ หกส่วนสิบสองก็คือครึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองก็อ่านว่าครึ่ง แสดงว่าเศษส่วนตรงเนี้ยจะเติมด้วยอะไรก็ได้ที่มันเป็นครึ่งของกันและกัน อย่างเช่นเศษห้าส่วนสิบก็ได้ เศษสิบส่วนยี่สิบก็ได้ เศษห้าสิบส่วนร้อยก็ได้นะคะ อะไรที่เป็นครึ่งนะคะ เอาง่ายๆอ่ะ เอาตรงนี้คูณสอง สอง สอง สี่ ตรงนี้คูณสอง ก็ต้องเป็นเศษสองส่วนสี่ อ่ะ ตรงนี้คูณสองต่อไปอีก สี่ สอง แปด สอง สอง สี่ ก็ได้นะคะ มีได้หลายคำตอบนะคะ อ่า วงสีน้ำเงินเนี่ยคือมีได้หลายคำตอบ ต่อไปข้อที่เจ็ด แปดส่วนหนึ่งพัน อ่า เอาแม่อะไรดีเนาะ อ่า คุณครูเอาหารดีกว่า เอาแม่สองหาร สองสี่แปด สองหารด้วยพัน สองห้าสิบได้ห้าร้อยนะคะ ได้สี่ส่วนห้าร้อย เกิดจากการเอาแม่สองหารทั้งเศษและส่วน อ่า ค่าก็จะเท่าเดิมนะคะ ต่อไป เอาสองหารต่อก็ได้ลูก สอง สอง สี่ สอง สองร้อยห้าสิบ ต่อไปเอาสองหารต่ออีกก็ได้ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ มีได้หลายคำตอบนะเด็กๆ ตรงนี้หนูอาจจะตอบแปดสิบส่วนหมื่นอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า อย่างนี้ก็ถูกนะคะ แล้วแต่ถ้าเอาเพิ่มขึ้นหนูก็แค่คูณเข้าไปด้วยเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วน ถ้าหนูอยากเอาให้มันลดลงไปอีกหนูก็แค่หารด้วยเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือเรื่องเศษส่วนที่มันเท่ากันนะ ทำไมเขาเอามาทวนในบททศนิยม เพราะทศนิยมเนี่ย ถ้าเราจะเขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราต้องทำส่วนให้เป็นสิบ ถ้าจะเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ต้องทำส่วนให้เป็นร้อย และถ้าจะทำทศนิยมสามตำแหน่ง ต้องทำส่วนให้เป็นพันก่อนนะคะ เขาก็เลยเอาเรื่องเศษส่วนเนี่ยที่เท่ากันเนี่ยมายกตัวอย่างนะ มาทบทวนใน เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ